ลงได้เสิร์ฟครับ เอาครับเอาครับเสิร์ฟดีครับ ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับเชิงบางฉลงครับ
หนึ่ง
แต่ก็กินมาเยอะอ่ะ อ่าครับนี่ครับเสิร์ฟครับเอาพี่น้อยพี่มวล เอาครับไม่ออกครับขึ้นนำสองต่อศูนย์ครับ เชิงบางฉลงครับ
ต่อศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ เอาครับพี่มวลเปิด เอายังอยู่ครับ เอาครับเชิงเตะข้ามไป เอามวลบางมาครับนี่ครับ เอายังอยู่ครับทันไหมครับไม่ทันครับ วัดกันที่ลูกเตะข้ามไปนะครับใครจะเตะข้ามแม่นกว่ากันนะครับ นะครับศูนย์ต่อสองครับ
ต่อสอง
พี่มวล รวมใจพัฒนาได้เสิร์ฟครับนี่ครับเสิร์ฟมาครับ ครับได้หนึ่งแต้มครับเป็นหนึ่งต่อสองครับ มวลรวมใจพัฒนาครับ
ต่อสอง
หนึ่งต่อสองครับมวลได้เสิร์ฟครับครับไล่ขวามาครับพี่เตะเปิด
เสีย
เอาครับเปิดไม่ออกครับตรงนี้ครับสลับไม่ได้นะครับ ขึ้นนำสองต่อสองครับ
สอง
สองต่อสองครับ
สองต่อสอง
บอมเตะยังครับ บอมเตะยัง บอมยังไม่ได้เตะนะแมวเอาครับนี่ครับ วัดกันที่ใครจะเตะข้ามมาแม่นกว่ากันนะครับลูก ลูกยกไม่มีลูกวางไม่มีนะครับ
ต่อสอง
หลังเท้าเวทนี้ครับ สวัสดีครับพี่กี้ครับนี่ครับเสิร์ฟดีครับพี่เชิงครับ ขึ้นนำสามต่อสองครับเชิงบางฉลงครับ เป็นตะกร้อหลังเท้าเวทเล็กๆนะครับ
สาม ต่อสอง
สามต่อสองครับเชิงบางฉลงได้เสิร์ฟครับ
ไม่นับแต้มใหม่นะครับ
ยังไม่รู้คู่ต่อสู้มายัง
สาม
ต้องรอให้พี่มวลเตะเสร็จก่อนนะครับถึงจะรู้ครับยังไม่รู้นะแมวเดี๋ยวจะให้รอแมวก่อน
สี่ต่อสอง
สี่ต่อสองครับเชิงบางฉลงได้เสิร์ฟครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สองต่อสี่ครับ พี่มวลรวมใจพัฒนาได้เสิร์ฟครับ
ต่อสี่
เชิงเปิด เอาเตะข้ามไปนี่ครับพี่มวลเตะข้ามมาเชิงเปิดนี่ครับนี่ครับวัดกันที่ลูกเตะแม่นนะครับใครจะเตะข้ามไปแม่นกว่ากันนะครับ รอผมตีห้าครับ พี่มวลเมาพอดี สามต่อสี่ครับพี่มวลได้เสิร์ฟครับ
สาม ต่อสี่
สามต่อสี่ครับ เอาเสิร์ฟมาครับเอาพี่เชิงเปิดไม่ออกครับตรงนี้ครับ ตีเสมอไปสี่ต่อสี่ครับมวลรวมใจพัฒนาครับ คู่ต่อไปจะเป็นคู่เอกนะครับ
สี่
เดียดบางบ่อนะครับ
ต่อสี่
เดี่ยวกับชิดภูพานนะครับคู่ต่อไปครับเอาครับขึ้นนำห้าต่อสี่ครับ พี่มวลรวมใจพัฒนาครับ ดึงไม่ได้นะครับแต่ก็เวทนี้ครับ
สี่
หลังเท้านะครับแต้มไปไวมาไวนะครับเอาครับเสียบครับนี่ครับ ดู เอาเตะข้ามไปครับเอานี่ครับเตะข้ามมาไม่ข้ามครับ ครับตามอยู่ห้าต่อสี่ต่อห้านะครับ เชิงบางโฉลงครับ
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ เอาครับเสิร์ฟลงครับลูกนี้ครับตีเสมอเป็นห้าต่อห้าครับ
ต่อห้า
ห้าต่อห้าครับ เชิงเสิร์ฟเอานี่ครับมวนเตะมานี่ครับ ต้องวัดลูกยกไม่มีลูกวางไม่มีนะครับวัดกันที่ลูกเตะไปแม่นนะครับใครจะเตะข้ามไปแม่นกว่ากันนะครับ
ห้าต่อห้า
ห้าต่อห้าครับ มวลรวมใจพัฒนาได้เสิร์ฟครับ อันนี้ครับไล่ขวาเอาพี่เชิงเปิด ยังอยู่ครับเอาเตะไม่ไปครับลูกนี้ครับขึ้นนำหกต่อห้าครับพี่มวลครับ
บอกใครแพ้อยู่นะคู่นี้
หก
นี่มาสองหน่อยเสมอ
ต่อห้า
หกต่อห้าครับพี่มวลได้เสิร์ฟครับ เชิงเปิด ลงเข้าไปเอาเตะข้ามไปครับ นี่ครับ โอ้เปิดไม่ออกนี่ครับ ต้องวัดดวงนะครับใครเตะข้ามไปแม่นกว่ากันนะครับ ห้าต่อหกครับเชิงบางโฉลงได้เสิร์ฟครับ นี่ครับ เอาครับนี่ครับ ใครเตะข้ามมาได้ก่อนนี่ได้เปรียบเลยนะครับมีโอกาสได้แต้มนะครับไม่มีพื้น ยกพื้นวางนะครับหลังเท้าเวทนี้ครับ ครับหกต่อห้าครับ พี่มวลค่ายรวมใจพัฒนาครับ
ต่อห้า
หกต่อห้าครับ นี่ครับเสิร์ฟมาดีครับเอาครับยังอยู่ครับ เอาครับเตะข้ามมาครับพี่มวลว่าไง เอาครับโอ้โหเตะกับหลังมาดีครับโอ้โหครับลูกนี้นี่ครับ ใครจะวางมาแม่นกว่ากันนะครับใครจะเตะข้ามมาดีกว่ากันนะครับ
สี่ขีดแตกอ่ะ
นี่ครับเป็นเวท เล็กๆนะครับเล็กมากนะครับหลังเท้าคู่นี้ครับไม่ใช่เล็กธรรมดานะครับ
ป๋าตีพูดในกล้องหน่อยห้ามย่อเย้ย
เจ็ด ต่อห้า
ไอ้ส้มละ
ตอนแรกกับแม็กไม้กระดานมาเลยแม็กมาแล้ว นี่ครับเปิดหนึ่งเปิดสอง เอาครับเตะข้ามไป เอาครับออกครับลูกนี้ครับโอ้โหขึ้นนำแปดต่อห้าครับ มวลรวมใจพัฒนาครับ
แปดต่อห้า
แปดต่อห้าครับ เอาครับเสิร์ฟมาครับเชิงเปิด <coughs> เอาข้ามไปครับนี่ครับเตะข้ามมาครับมีใคร ได้ครับ ยกไม่ได้นะครับหลังเท้าเวทนี้ครับ จะไปยกไปวางไม่ได้นะครับหลังเท้าเวทนี้ครับไม่มีพื้นหลังเท้านะครับ เอาครับนี่ครับเชียงเปิดนี่ครับเปิดไม่ออกครับ โอ้โหครับขึ้นนำไปสิบต่อห้าเลยครับมวลค่ายรวมใจพัฒนาครับ นี่ครับ จะไปยกเข้าไปวางไม่ได้นะครับมันไม่ใช่หลังเท้าอาชีพนะครับ สิบต่อห้าครับพี่มวลรวมใจพัฒนาที่เสิร์ฟครับ นี่ครับเสิร์ฟมาครับเอาเชียงเปิด เอานี่ครับ ไม่ได้นะครับจะมายกเล่นไม่ได้นะครับตัวเองก็ไม่มีพื้นหลังเท้านะครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยครับพี่มวลรวมใจพัฒนาครับ สมกับ สมกับเป็นแชมป์นะครับยังไม่แพ้ใครนะครับพี่มวลครับ เอาครับเกมเลยหรือเปล่าครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ เอาเชียงเปิด เตะข้ามไป เอานี่ครับนี่สวนมาเลยครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหครับเอาชนะไปได้นะครับ มวลค่ายรวมใจพัฒนาครับ นี่ครับ
เขาแย่งกันต่อเกตซี
แต่ว่าพี่มวลค่ายรวมใจพัฒนาเอาชนะไปได้นะครับ